พี่น้องเอ๋ยอย่าไปฟังความเว้าของคนมันเกินง่าย ได้ทั้งหงายและความเว้าบ่อยู่ความ คนเขาหักเขากะย่อง คนเขาสั่งเขากะดา สมคือหมาเขาเมาหมาเถ่าเฮาแต่เขา พี่น้องเอ๋ยเกิดเป็นคนควรสิเอาศีลคองเขียนชิงจังสิคองเฮาสิหาซื้อซอยคองเพื่อนิเจอเฮอสมัย ซื้อว่าเงินคำแก้วพลอยนินพินทุลาสาวลูกสมมุดสะไวยังบ่ได้ทอสินสันตัวเพิ่นว่า
ถูกเอาลายต่อไปจวดโยม
เหรอค่ะกราบนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ พี่น้องเอ๋ยอันคนมีนั่นคนจนก็ได้พึงบ่ล้วนเรื่องอยู่ใดจนด้วยก็หากมี บัวอาศัยน้ำหนีป่าเพิงวังตุมล่มอาศัยมีโคเจ้าดังกันโดยดาม อารามสีใสเหลี่ยมฝูงชนเอาใจใช้บ้านที่ใสหงเหลี่ยมสังโฆเจ้าให้ซอยสอนพี่น้องเอ๋ยค่ะขอเชิญรับชมรับฟังได้นะคะวันนี้ดิฉันที่มาลำลองสีโคตรเพชรตะบองเนาะค่ะเนาะฉันสิพา เพียงจันสัตนาลำบากทุกตอมต่อลำบากทุกตอมต่อยเข้ากี่กะพอกำแต่ก่อนนั้นเขาได้ทำบาปทำให้สีโคตายไป เว้นจังไรนั้นถึงกะเราเป็นเวียงห่าง ตั้งแต่ปางเขาหล่อทำคนดันตายเห็นว่าข้าสร้างแล้วกว่าเท้าสิเยงเมืองจากกล่าวเรื่องตั้งแต่ก่อนเวียงถูกอุกแต่มีภัยสารกวนยามเมืองเทบาน เฮืองนั้นใดพญาเมืองบ่เห็นปองจึงได้จะฮับหน่วยของตีขึ้นละเป้าเตือนบางทองเอิ้นหาภัยเสนาไผกะมาพ่อไผใส่เวียงเฮียงเต่า จากเสียวไผเขาตีชิงสร้างโม อกพญาได้บัวหอนนอนไข่ดอกไสยา จังได้มีสีโคตรกาสาต่อยไพศาล ตายประมาณพอแสนกึ่งลงใน น้ำ ขันแม่นบาตีแผ่สีวางเวียงให้เกิง พร้อมกับ กองหน่อยเขียวขอมดอกหอมเฮียง จากกะ ขอโทษด้วยค่ะ ไข่ดอกใส่ยา ในข้าวนั้นจังมีสีโคตรกาสาต้อยไพศาล พญาจัดการทำสู่อันนำเท่า ขันแม่นบาตีแผ่สีวางเฮียงให้เกิง กับทั้งเมียเกิงหน้าสนมพร้อมดอกความเฮียง ในตอนนั้น จังว่าสีโคตรเบื้องตีต้อยไพศาล ตายประมาณพอแสนกึ่งลงใน น้ำยามเมื่อบาตีแผ่สีวางเวียงให้ยอมโอ หอบเอานางอ่อนหน่อยเขียวขอมดอกกอมเมีย ปัดนี้ฝูงซาเสือพญาหำหอนขีด กว่าบาคานผิดใจ สิญาติเมืองเพ บาน พญาก็เลยจัดการให้นางเมียหล่อหลอกบอกว่ามันนอเท้านั้นดีแท้ดอกบอนใด หมอบอกให้บอกว่าสิ่งแนวใด กว่าแต่ภายในหัว เก่าเดิมควรยาน นางคันเป่า ไปหาองค์อวนพอง พ่อกะแป้งก็ห่างย้อนไว้ดอกอยู่ทาน บ่ทันนานพอดีบาคันก็ไปทาง สายยนลันถึกใส่บาเท้ากะเล่าตาย จังได้มีสีโคตรอ้ายมานำก่อทำเข็น จังได้เป็นเวียงป่าเป่าเป็นสุนเศร้า ไทยจึงอันกุลโลทมแปวหูนาคหากว่ากองบากแข่งไงฟันทิมดอกมุนไป คนไงได้สามศอกทางยาว ก็ชาวเวียงฝังใส่ขี้ดินถมไว้ ไทยจึงหันมาเข้าตีเอาหายคู่ เจ้าหนูได้ทั้งให้น้ำตาย่อยใส่ขี้ดิน ก่อนสิสิ้นใจขาดเธอเว้น สาธุเด้อ ความเจริญมาเวียง อย่าได้มีพอดี ให้ซ้ำสร้างครอบครัวให้ซ้ำหัวแลบลิ้นเจริญขึ้นดอกยาดน ว่าเธอนั้นก้าวโคตรเจริญลง เธอก็ต้องสังขารแต่ในวันนั้น พากันฟังเอาไว้ เป็นคติเตือนใจฟังแล้วให้คิดทำ นา แล้วขาควายเธอ เสกแล้วขาคนงานนี่ท่านทำข้อนี้ให้จำไว้ ผู้ สุคน ผู้สุคน ละนา
สดสวด
ขอบคุณค่ะ
เอาส่งไปทางขวามือก่อนอย่าไอ้คุณยายน่ะคุณยายเพื่อนเพื่อนจะนั่งหลับแล้ว
ค่ะ
ศพมือคุณยายเด้ออายุ80 ปีแล้วเนี่ย
ขอกราบนมัสการคุณ <laughs> สุองค์เด้อค่ะคุณญาติธรรมทุกคนเหรอ
สาธุ
สวัสดีทุกคน ดิฉันชื่อนางจันหอมหน่อยวัดพวงแค่หมู่3ด่านสร้างหนองบัวลำพู คนไหนมาเว้ากับว่าเว้าอีหยังดอกก็สิมาเว้า ว่า <laughs> ก่อนพุทธทำนายเพิ่นว่าให้มาแต่3940พุ่นละก็เลยสิมาว่าให้หมู่เพิ่นฟังแต่ว่าบ่ว่าก่อนนี่สิว่าปกๆไปโลด <laughs> ขอโทษเด้อคันนี้ผิดพลาดอิหยังก็ได้ <coughs> สาธุ พ่อเอ้ยพ่อสีซอยไผมีบุญจังสิได้ส้นห่ม ท่านหลวงพี่ว่าในท่านกล่าวไว้ไผสิข้างแผ่นดิน ตลอดหมดทุกสิ้นโลกสิบินเปรปวนสิเป็นควนมั่วหมองทั่วดินเด่นฟ้า มันสิเหลือแต่คนบ้าไผผู้ภาวนาผู้นั้นสิเหลืออยู่ จังสิมีผู้สืบสร้างเมียงบ้านต่อไป ไฟสิเกิดขึ้นได้สีหนึ่งได้ลุงเป็นการร้องสีสองร้องไว้ ค่อยซ่อมไปเด้อป้าเอาอาพอเลยแม่ โอ้ย ว่าข้อเหี่ยวเนาะ ตามกระแสเลี้ยงเข้าพระคุณท่านได้กล่าวว่าเป็นที่นอนอยู่บ้านตึกใหญ่หลังสูงลุงลุงกับทางเดียวกันแท้โลกมันแปรปรวนปิ้นเป็นไปหลายอย่าง บ่มีทางสิแก้สุดแท้แล้วแต่กรรม เพิ่นจังซ้ำแล้วพำให้เฮาพำภาวนาให้ศึกษาสร้างธรรมคำลงแรงเศร้า นักหรือเบาค่อยซ่อมไปสอนคำสอนพระเจ้ากล่าว เป็นเรื่องเล่าเกิดขึ้นเมี่ยงบ้านสิวันไหว คนสัตว์ที่อยู่ว่าได้ในโลกชมพู <coughs> อยู่ในหูในห้องสิมองตายจนเกลี้ยง กรุงเวียงว่างกว้างเวียงหลวงสิมางมุนกรุงเทพมหานครจังหวัดใดอยู่ใกล้ระวังไว้อย่าว่าเตียน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็สิพ่อเดือดร้อนเพราะภาคอื่นพ่อปันใด เพราะว่าเคาะกรรมประจำข้าง <coughs> โอ้ย ทางภาคเหนือคือกองมีแสงทองเฮืองหงไฟบริกันลุกพุ่งมีคนล้มเท้าตาย ทอนกับภาคใต้พื้นลมริมทะเลผ้าจะเกี่คนโดสิพอหัวบ่มีใด ที่ปลอดภัยได้ป่าคืออุดรขอนแก่นใช่จะพุ่มหนองบัวลำพูเลยคุณด้อยแม่ป่าคนว่าจังสิเหลือ ถ้าไผบ่เอื้อเพื่อแพ้ก็เสียจิตบ่มีตาภาวนาจะหวังเลยสิเหลือข้าง ทั้ง <coughs> ให้เจ้าพากันสร้างกินท่านจะได้ขาดเมื่อบุญว่าพ้นไปนาได้เพิ่งบุญภายในพ้นสิเหลือแต่คนดีคนละปีทรยศสิคดกินเมี่ยงบ้าน จึงคนพ่านคนดื้อว่าย่อมือถือใจเกียรติเคียดให้ไผได้แต่ปล่อยว่ามีน้ำอ่อนหวาน คนผู้นั้นละท่านสิบ่ผ่านไผหลวง ข้าแต่ห่วงสมบัติว่าสร้างสมกุศลไว้ คนไปใจได้แต่หือบ่ไปน้ำจิคานยางท่านว่าไปเที่ยวก็ว่าไปว่าได้เงินบ่ฮะไม่เคลื่อนไปใดว่าแต่ยังซี่จวนจนปวดสมอง เดี๋ยวมังทองในข้อปันข่าวขันห้วยตู้ มีประตูเดี๋ยวนี้คือสวรรค์ท่านบ่ห่วง หาว่าฉันหลอกลวงไปบนหันวันนี้เงินนั่นบ่ยังสาธุเด้อทางวิบาทพังผู้บนังกรรมฐานพยาการทำคำเจ้าขานมานั้น เมืองสวรรค์ขาคุณย่อมือไหววันท่าเก้ากระมอมขอให้ชอบบังถอนไปสิข้างแผ่นดินพี่น้องเอ้ย สา
สาธุเอางี้เอาไว้เอาขวาก่อนขวาก่อนเอาอีกสักสองอีกสักคนหนึ่งเดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศฟังสารพันก่อนเดี๋ยวฟังด้างเขาจะฟัง
ธุ
เอาแม่บอยเด้อคณะไปไหนล่ะ เอายายสวดให้คุณยายหน่อย
ค่ะ ขอนมัสการพระเจ้าค่ะ และกรรมการและญาติธรรมทุกคนค่ะ ขอสั้นๆสั้นๆ
อันนี้บ้านใน นั่นเนาะ บ้านครูบาวิบ่
ค่ะมันเทพกิริละ
ยายเนี่ยสวดไส้มวนนั่นน่ะ
ผู้ข้านี่คือยังจอกอยู่น้ำหากจังบ่ถึงดิน ไหลเว้นไปเว้นมาแม่นบ่มีเคียแม่นบ่มีเฟ้ข้าง ไหลไปข้างเฟื่อง เฟ้หนาเพิ่น ลง เลยเฟียงบางมันกะทากขอฝากพี่น้องไทยวังแต่พุ่งในไว้เพราะได้ส่วนห่มเย็นในเด้อเจ้าค่ะ
สาธุอ้าว เอาไปให้อีกแม่อีกยายหนึ่งยายเขาน่ะกำลังกินน้ำเนี่ยเอาแม่แววก่อนก็ได้แม่แววเราไปตามซัว เพื่อนจะไปตามซัวห้ามกลับเด้อ ฟังเทศสอดแจ้งกันมาเนี่ย ไปกราบอะไรมาเอา ดังแล้วว่าไม่อ่ะ เอา
ตื่นเต้นเนาะบ่ได้มาโดน กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูปทุกๆวัดเจ้าค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ญาติธรรมที่กำลังรับฟังอยู่ขณะนี้เนาะ อันมื้อนี้ตัวจริงเสียงจริงเพิ่นบ่มาแม่แววขอมาเป็นตัวแทนแม่สมศรีก็แล้วกันค่ะ ก็ตลกตลกของแม่แววเด้อค่ะเด้อบ่แม่นนางเอกคือแม่ใบ พี่น้องเอ๋ยหากกันนี่ถึงสิอยู่ฝากฝ่ากำฝ่ายเขาเขียวก็คือนอนในหอแห่งโฮงเดียวกำนอนตั้งกันนี่บ่เหลียวแลตาต่อแม้นสิอยู่มอไก่พ่อปันไม้ทางตา อย่าสไลด์ลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าเฮาเด้ออย่าได้ลาโคเสือนี้ไปย่องผู้อื่นดี อย่ามัวเจ็บบักว่าเด้อพี่น้องเอ๋ยมันสิคำ ให้เจ้าน้ำตั้งแต่บุญก่อสร้างกุศลเจ้าสิหุงเฮืองพี่น้องเอ๋ย เพิ่นว่าเสื้อหมากตองบ่ฮอนลนไก่โกกแนวผมดกบ่ฮอนเป็นหัวลาน พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าเสื้อสาดสร้างหางยาวสนุกแกงเสื้อไก่กล่อมหางกลุ่มแกงบ่คือพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยจบแล้วค่ะ กราบนมัสการค่ะ
เอาส่งไมค์ให้แม่แว่นก่อนแม่แว่น